สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับ เหรียญ5 บาท2เหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างอะไรเลยหรอกนะครับเพราะว่า เพิ่ง ได้มาวันนี้เองนะครับเนี่ยเป็นเหรียญที่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากครับสำหรับ2เหรียญนี้นะครับท่าน พูดง่ายๆก็คือหา ยากจริงๆครับในปัจจุบันนี้ก็จะเจอครับในระบบหมุนเวียนนะครับ คืออย่าเพิ่งคิดว่าจะไปซื้อใครเลยนะครับเราต้องหาที่ระบบหมุนเวียนก่อนถ้าไม่มีจริงๆค่อยว่ากันเพราะตอนนี้ราคายังไม่ปั้งเท่าไหร่ครับสำหรับปีพศนี้นะครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆนะครับจะได้รู้ว่า มันเป็นยังไงมั่งราคามีไหมและผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอันดับอยู่ที่เท่าไหร่ในเหรียญที่หายากครับท่าน มาดูเหรียญนี้ก่อนครับ ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่ 9ครับท่าน ดูบรมรูปพระองค์ท่านครับสวยงามมากครับเหรียญนี้โอเคครับ น่า จะราคาไม่เบาแน่นอนครับปั้งแน่นอนครับสำหรับเหรียญนี้ครับดูสิครับสวยขนาดนี้ แล้วมาดูขอบเฟืองครับดูสิครับนิกเกิลผสมทองแดงไม่มีรอยตำหนิอะไรให้เห็นเลยครับสำหรับเหรียญนี้ครับ มีนิดๆหน่อยๆครับ แล้วมาดูด้านหลังครับเนี่ย ประเทศไทยพ.ศ. 2536ครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวราราม ส่วน ด้านล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอเมริกครับ ดูสิครับเนี่ย กับเบื้องยังชัดแจ๋วอยู่เลยครับสวยงามมากครับเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบออกการครับสำหรับปีพศนี้นะครับปีพศ 2536 ครับ2เหรียญนี้ปีพศเดียวกันนะครับ วันนี้โชคดีมากเลยติดอยู่ที่อันดับที่ เท่าไหร่ครับเนี่ย เหรียญ5 บาท ติดอยู่ที่อันดับที่10พอดีเลยครับ ผลิตเยอะเหมือนกันครับ 46,992,000 เหรียญนะครับท่าน 992,000 เหรียญนะครับท่าน มาดูเหรียญนี้อีกเหรียญหนึ่งครับนี่ก็สวยงามไม่เบานะครับ เหรียญนี้ก็โอเคครับเนี่ย สวยงามครับสำหรับ บรมรูปพระองค์ท่านนะครับ แล้วขอบเฟืองเป็นไงมั่งเหรียญนี้ครับไม่มีรอยตำหนิอะไรให้เห็นเลยครับนี่โอเคมากครับ ชัดเจ๋วมากเลยครับในเหรียญนี้ครับดูเหรียญด้านหลังครับ ประเทศไทยปีพ.ศ. 2536 เช่นกันครับท่าน นี่ก็เหมือนกันหมดครับ วัดเบญจมบพิตรก็เหมือนกันครับ5 บาทไทยแล้ว5 บาทอเมริกก็เหมือนกันหมดครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับแบบนี้ครับ สำหรับ2เหรียญนี้นะครับถ้าตีราคารวมกันแล้วคือพูดง่ายๆติดอยู่1 ใน 10 อันดับเนี้ย ใครๆก็บอกว่าไม่น่าเล่นเพราะว่าอันดับสุดท้ายแล้วผลิตเยอะด้วย ตั้ง46 กว่าล้านนะ แต่สำหรับผม ในความคิดของผมหรือว่าอาจารย์ที่บอกมา เก็บไว้ในดีที่สุดแล้วครับ เพราะอนาคตในวันข้างหน้า รับรองว่าอีก4 หรือ 5 ปีข้างหน้า ท่านจะหาไม่เจอแน่นอนครับ ผมรับรองเลย เพราะว่ากองกษาปณ์เขาจะยกเลิกการใช้แล้วอีกอย่างก็คือ กองกษาปณ์จะเก็บเข้าไปในคลังให้หมด มันไม่หมดหรอกครับเรื่องหมด แต่ว่ามันจะเหลือน้อยเต็มทนเราจะหาไม่เจอครับ ถ้าไม่เก็บวันนี้ท่านจะไปเก็บวันไหนล่ะครับ